สวัสดีค่ะ มิ้นขวัญเองนะคะ มิ้นขวัญมัทฉะลาเต้ วันนี้เราจะออกไปข้างนอก จะออกไปบางกระเจ้า พระประแดงนะคะ พาเพื่อนคนจีนของเรา เอ้ยไม่ใช่ของเรา เป็นเพื่อนของแฟนนะคะ ไปเที่ยวกัน เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนบ้าง มาดูกัน เย้ ข้างหลังนั้นเสื้อแบร์ฮะ
กำเฉย
ตอนนี้เรามาเข้าห้องน้ำกันนะคะ ไป ไปกันต่อ
ถ้าร้อยเป็นเรื่องปกติ
ร้อนเหมือนกัน ตอนนี้นะคะเรามานั่งรอเพื่อนคนจีนของคุณพงศธรกันอยู่นะคะ รออยู่ที่นี่ รอสักพักหนึ่ง ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะคะ เตรียมพร้อมมากค่ะ เตรียมพร้อมเที่ยว เตรียมพร้อมเที่ยวมากๆ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะคะ หิวหรือยังคะคุณพงศธร ฮัลโหล คุณพงศธร คุณพงศธร เอ็ดไหมหิวไหมคะ
ไม่ได้ยิน
หิวไหมคะ
หิว
แล้วเมื่อไหร่จะมา
ไม่รู้
ตอนนี้เพื่อนของพงธรมาแล้ว จะ let's go เพื่อนของคุณพงศธรมาแล้วนะคะ จะฝั่งตรงข้ามมายืนรอ มายืนรอข้างถนนกัน
มันต้องกดปุ่มปะวะ
ต้องกดปุ่มปะ
เออกด
แค่น้อง ตอนนี้เราอยู่หน้า สตาร์เบิร์ก หกห้า เดินได้แล้ว คำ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 โลอี
คน
Hey.
โอ้
It's been a long time. Sorry, I'm late. I'm sorry.
No problem.
The traffic jam. We're in the traffic. Yeah. Yeah. Oh my god, so hot here.
How are you? Come alone.
Uh, my sister, she wants to sleep.
Oh, she wants to leave.
<laughs> Yeah.
Okay. Let's go
Let's go
to cafe.
to cafe.
Bye.
<laughs>
<laughs> ถึงแล้ว
So one thing, this restaurant open for over ten years, but I never come.
What? Oh.
โรย
<laughs> Hi.
You are in my world now.
Yeah. Hello.
Hello. Hello, people.
<laughs> Hello, people.
<laughs> Hello, people.
<laughs>
<laughs> Uh, wow.
Wow. So sweet.
So sweet. นี่นี่ นี่นี่
Oh, I can do like this.
Yes, yes, yes.
I want to swimming here. <laughs> I want to
Really?
<laughs>
นั่งตรงไหนดี
อ่ามันมีโซนไหนบ้างวะ
อ๋อมีด้านในอ๋อมีด้านใน
มีด้านใน ฮ่า Feel good.
So chilling. So chilling.
อืม Where we are see the duck กาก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  Hi, hello.
So how to say duck in Chinese?
You want to go home with me? กาบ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  <laughs> อ่า we are safe. Yes, this here.
เยอะแยะกับไปจัด So we have a lot of kind of place here.
Yeah.
So uh, so in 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 other in other way they had a restaurant, the bigger restaurant, but in the riverside.
Mm-hmm.
Two or three of them.
สวัสดีค่ะ
เราจะหารูปแล้วก็มาระบายในนี้นะ หารูปแล้วก็ระบายในนี้
อยู่ๆก็ตาย หรือว่าแกหรือว่าแกเป็นอะไร
ตกเตียงลงมาแล้วอาการไม่เป็นอยู่ก็ทรุด
อ๋อ
แกมีโรคประจำตัวเล็กน้อยคล้ายๆพ่ออย่างนี้แหละเกี่ยวกับไต
So his friend uh, fell off on bed and then get worse and pass away.
มี อาการหนักการหลุดอ่ะไม่มีใครเห็น
ออกมาพ่อสามปี
เออ
Pass away in dream?
มากกว่าพ่อสามปี
This time my mom's uh
This time my mom's uh,
Roy,
Yes.
end of the clip for me.
Bye bye. <laughs>
<laughs> Thank you, bye bye.
Bye bye. See you next time.
Love you. ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย